ลายนะสองช้อนเย็นน,นน้อยไปหน่อยกว่าเข้าไปยุบโอเคละตัวนี้ก็เป็นกำลังอันนั้นยังเนาะมาอนเือร์ละนะเป็นกำลังสีปันพูดกันได้ได้ลายตืบได้ไปนหนึง่งสบายดีมาพบกับซองอเนมอีเลนเนาะเมื่อน,นี้ก็คอยสิพาทุกคน ไปแ,แก้มุง้งตามเคยเนาะโอ้เมื่อนี้กกอากาศมันก็ฮอนนะเมื่อวานกับมื่อนี้อากาศมันฮอนเนโบ่๊ฮู้อากิดมันสิยอบอกกันเลยลองมาแก่บึงหีือเป็นอะไดกัไปรุ่นน้ากันเนาะ่นละกลางหน้านตอนนี้คอยก็มาฮอดกลางหน้าแล้วเนาะมากับทีมงานสองคนคือเก่ามันเนงะสิ่งคคำทำกิน อุปกรณ์กะเก่าละมุงกลางนอนละพี่น้องเอยแต่อามาเห็ดมัดเอาไม้ใส่สองสนเห็ดเป็นตงงานาุงแล้วก็ปากันแกเดี๋ยวค่อยจะไปแก้แล้วบังเนาะแล้วมาลุ้นเบังวะมันจิได้เขียดอยู่บ่พอม้อน,นี่อากาศมันก็ร้อนนะแต่ว่าเดินแจ้งเหมือนดี๋ยวไปลุ้นบังตอนแก่เนาะ ตอนนี้เราก็ได้เกล็ดแล้วลบเลขเสียลบเลขเนาะแล้วเกล็ไปลาลายเธอเติบเสียลบทำอิฐได้ลายเติบเลยเหน็นไะหมลายลยเห็นไหมลายเห็นไหมเกินน้อยไปหน่อยกว่าเราไปยุกเราเกล็ละมันได้ได้ได้หลายไว้นะ ก็ได้เจ็บขาค่ำก็มี่เจ็บน้อยเจ็บน้อยกับตัวใหญ่ขาโอ้สีค่ำค่ำเลยมันเจ็บขาค่ำขาค่ำขามันเป็นสีค่ำค่ำเลย นี่เฮากำลังเอาอย่เน,นา,ออานน้เอาเใส่กองอางน้นคองกำลังจับใส่องอย่เนา้กันเทาไปยุบน้ำมานได้เปี่นรองการเทาไปแก้เอาเไะได้ไหวนะ มันห้อนได้นยัไปได้ไดนอนนาล่มมันก็มุงมันก็ยี่้พืชเลยลมพัดอย่างนั้นะมันหอนแบีนี้แหละออกอาก็แก่ขึ้นตามล่มมันเก็พื้แหละอยุาคาโลกนี้นงพัดพิว้วเข้าลนไปตั้งไม่เลยนะโอ้โอนเนลา,าเตอรเป็นตัวนิ่งเสคองแล้ ตัวใหญ่ๆไปดมเด่นน้อยจะมีตัวใหญ่ๆเนาะเดี๋ยวเราไปแก้อีกรอบที่สองเนาะเล่นบางงอมสิได้ลายคือรอบที an ははは่หนึ่งบ่ตอนนี้เราก็สิมาเอารอบที่สองเนาะเพราะว่าเราแก้รอบที่สองเราแก้กันหลายรอบเติบเราสิมาเอาเที่ยวที่สองเที่ยวนี้บ่ได้ลายบนไดนเล่นะบ่ซ้ำเที่ยวเอาเที่ยวทำอีดไปตรงลาย ว่าขีดยิงดกประมาณสองกำเยอะเป็นเสียเอกำลังเสียวใจคไงบงังเนาะที่ไม่เพ้ยนสียเวิธีไม่ไ

ยังอยู่ตัวหนึง่งแต่เต็นก็มม่ก็ได้ได้ผู้สาวมากแก่นำ่ำหมุนนะยกไปหนปำ่อยไปนำ่ำมีผู้สาวก็มากเลยโอ้ยบ่ม,มีเลยนะเออเอาลบที่สองตรงนี้หลาเติหยิบไป นี่นลายอย<ด>ู่นี่ลุ้นไปเลยเลยเป็นเมื่อไปนละครั่นนี่เป็นลุ้นลบตัวไปเนาะนี่ไปแก้บนไม่แบบนี้ตอนนี้ก็สิมาเอาตัวที่สามเนาะตัวที่สามบูได้หลายปันเลยไอห้อหน่อยเดียวเนาะพอเขาแก้บูได้หลายรอบปันเลยแก้สรงห้วนึงนะไอ้หน่อยเดียวก็มาเอา

ที่ชีวิตอ่านบานนองแบบนี้แล้วพี่น้องไงกำมาละมากแก้ยคพก็ดพกได้อยู่ได้กินไปแบบนี้และในเมืองในหน้าเพ็่อนที่บอกแล้วเขาไปตรุมตลาดของกินเบิ่อพอจะมีเงินมามที่เอาไป <c oughs> เอาพออยู่พืกอกิน ได้เยอด้วยลายตึกไปลุ้นบนไม้ี่เนาะมันสิได้บุไป้วที่สก่บได้ลายบนไหนพี่น้องในยูนกประมาณสองัำโอเคก็ได้ลายโลกตึกเอาเที่ยวนี้น่นจะเป็นเที่ยวเทอร์าซลแล้วก็ีเมอรเดกแล้ว

โดง่งเลยตัดเต็นมหมดนี่เนี่ยยืนตีนมีไซน์หน่ิตอนนี้เรากำลังซิมเมอร์นะบ้านะี่แก้แล้วล่ะหัวดึกละเหตดการมันโอกินน้ำโมแล้วมันก็เข้าไปเดี๋ยวไปเบิ่งตอนอ๋อนั่นเนาะเบ่งพูดมาสิได้ลายซัมเดอร มอนเือนละนะเป็นกำลังสีปันพูดอยู่ด้ให,หลายตืบด้วยน่อเอสีเธอเป็นกำลังสีแบงพูดอต้อมากกต็งของ้ออะไอยู่ด้ แบ่งพูดเนาะบางคนก็มากับฮักแข้งก้อนยังแบ่งกันยังไงแต่เฮาฝัปั่นกันก้อนยังไปฮักแข้งกันตำลังเพื่อเยอะฮักกะฮักเพื่อบุญยังฮักกระยานะมันดึกเนาะฮักกระดุกเฮงเลยฮักกะโดนเติบดึกเพื่อสีนั้นเพื่อสีแล้วเนาะกระเยเวลาผู้ยอะฮัก

ตอนนี้ก็เว่งกันก็นแล้วแล้วนะเนาะเดอ๋ยลาเจ้่นี่ยตืบโอเคตอนนี้ก็ชิปลิปแล้วเนะาะฝากติดตามช่องค,คนน่้ด้วยทุกคนเลยคนที่เข้ามาเบิ่งก็ขอบใจคนที่เข้ามาไม่ก็ฝากเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง้ คือเป็นกำลังใจก็ลิปต่อไปเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้สำานี้ก่อนคลิปหน้าพาอกันไหม